ธรรมดาครับธรรมดาโอ้โหมานี่ไง เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลผมบอกเลยว่าเบิ้ล1,600เป็นไงท่านผู้ชม ให้ ไม้นี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตค่าย PG เกมเรามาอยู่ที่เกม R8 อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมในทุนของเราอยู่ที่800ถ้วนๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม ตามเวลา bonus time นะครับผมกับเวลา bonus time นะครับผมและอัตราการแตกของโบนัสนะครับผมอยู่ที่ 90% โอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะมากครับผมก็เลยจะมาลองกันแล้วผมนะอัตราเยอะขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะปังไหมนะ ต้องมารอลุ้นกันท่านผู้ชมไม่รู้จะปังจะเกลือครับผมนะ ก่อนอื่นเลยขอแจ้งกิจกรรมโปรโมชั่นดีๆก่อนนะผมนี่เลยครับรายละเอียดโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยนะครับผมอย่าพลาดการสำหรับโปรโมชั่นดีๆสมัครฟรีได้ที่ล่างคลิปเลยนะท่านผู้ชมโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ เปิดเทอร์โบนะครับผมนะท่านผู้ชม ขออนุญาต step ใหม่ไล่ bet 20ครับผมท่านผู้ชม ถ้าบวกเยอะเดี๋ยวผมหาผมจะขึ้น bet สูงเลยนะครับ โอ้โหผมว่าต้องขึ้นแล้วท่านผู้ชม ต้องขึ้น bet สูงแล้วอย่างนี้ โอ้ยขึ้น40เลยแล้วกันท่านผู้ชม ขึ้น40เลย นั่นไงผมบอกแล้วต้องขึ้น bet สูงรอผมบอกแล้ว240ต้องขึ้นสูงสูงรอไว้ครับท่านผู้ชม ยังไง <coughs> โอ้ยสวยครับเค มาต่อเนื่องเลยครับผมมาไม่พักเลย มาไม่พักมาทุกไม้ฮะท่านผู้ชม อะไรจะขนาดนั้น มาทุกไม้กดไม้ไหนมาไม้นั้นฮะ โอ้โห มาบอกแล้วขึ้น40ไว้รอแล้ว ขึ้นเป็น40รอครับผมเป็นไงเข้าจนได้ โอ้โหเสียว มาเน้นที่ตัวคูณเลยแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะเน้นสุ่มตัวคูณนะครับท่านผู้ชมเน้นสุ่มตัวคูณ ขอสักคูณ16แล้วกันนี่ครับผมนะ ถึงไหมขอให้ถึงเถอะ ไม่ขออะไรเยอะหรอกคูณ16อ่ะ ให้กันได้หรือเปล่าคูณ16ให้กันได้เปล่านั่นไงได้อยู่ครับขอข้างบนแล้วกันท่านผู้ชม ขอ step นี้ขอเน้นเป็นทางด้านข้างบน10ไม้ครับผมนะขอ12ได้ไหม10ไม้บ่อยแล้วอ่ะ12ได้อยู่ครับมา12ไม้กับคูณ16นะผมไม่กล้าไปต่ออ่ะตัวคูณเอาแค่นี้แหละเอาแค่ไหวอ่ะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ bet เนี่ย bet 40อ่ะ ถ้าแตกจริงๆก็เยอะนะเนี่ยเห็นไหมแตกจริงก็เยอะนะผมบอกเลยคูณขนาดเนี้ยเนี่ย ไม้ละ 1,500 1,600อ่ะ ถ้าเข้าเต็มๆนี่หมื่นเหมือนกันครับผม step นี้ครับ step คูณ16 คูณ16ก็สุดๆแล้วผมแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะแตกไหมแค่นั้นแหละ แต่ว่าผมอะแตกอยู่แล้วนั่นไง700ธรรมดาครับท่านผู้ชมนี่ไง1,300ธรรมดาครับธรรมดาโอ้โหมานี่ไง เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลผมบอกเลยว่าเบิ้ล1,600เป็นไงท่านผู้ชม เฮ้ย ไม้นี้เก็บไปครับผมสำหรับซุปเปอร์ 4,096 โอเคสวยๆไป bet 40ของเรา4ไม้ครับผม <coughs> เมื่อกี้ปั่นสุ่มไม้ได้เยอะด้วยแหละได้12ไม้นะผมนะ ก็ แบบได้เยอะนะผมนะ โอ้ย scatter ตกใจนึกว่าฟรีในฟรีฮะไม้สุดท้ายของเราท่านผู้ชมโอ้โหไม่เป็นไรครับผมคุ้มอยู่ 6,880 ครับผมนะโอ้โหรวมทุนรวมอะไรของเราอยู่ที่ 7,696 นะครับผมตีไป6ความไร 6,000 นิดๆเลยแหละโอเคครับผมนะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับท่านผู้ชมโอ้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันคลิปนี้ผมแบบอิ่มๆไป 6,880 นะครับผมท่านผู้ชมโอเคไม่โลภแล้วกันไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับท่านผู้ชม